เราเป็นเด็กดีเราก็เป็นเด็กดีเอาตรงไปตรงมานะคะ ก็เลยรวมพลกันได้สักประมาณห้าสิบคนเราก็นะจัดงานกันดีกว่านะคะ เพราะก็จริงๆเฝ้ารองานแถลงข่าวอัลบั้มใหม่ด้วย แต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรเราก็จัดวันนี้
อืมอันนี้ถือเป็นแถลงข่าวไปเลยดีกว่า
ถูกไหมถูกไหม อะไรนะ
นะ
เรือรบชอชิง
ผมบอกให้เลยว่า เอ็น เอฟ ซี เนี่ยนะฮะ เป็นยิ่งกว่านักข่าวอีกหมายถึงว่าช่วยโปรโมทผมหน่อย จริงๆที่ผมมีคนรู้จักได้ขนาดนี้ผมว่าต้องเป็นเพราะพี่ๆน้องๆทุกคนไม่ใช่น้องๆเพราะฉะนั้น ไม่มีนักข่าวก็ไม่เห็นเป็นไร
รู้สึกซึ้งรู้สึกซึ้งมากขอทิชชู่หน่อยอ่ะ สิวที่ขึ้นอยู่ว่าตามผู้ชายคนนี้อาจจะหายไปเพราะไอทิชชู่นี่ อ่ะห้าร้อยบาทเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาท
น้ำลายพี่พอลล่านะ น้ำลายพี่พอลล่านะ
น้อยน้อยไปใช่ไหมสามร้อยสามร้อย สามสิบโอ้โห ทองใช่ไหมคะสามสิบโอ้แต่ตรงนี้มันร้อนจริงๆเว้ย อ่านะคะอ่าไม่ให้เป็นการเสียเวลาจริงๆวันนี้เราเราก็ทำกันเองเราก็แจกกันเองเรามีของอยู่สามชิ้นนะคะแล้วก็จะให้แหนมเนี่ย
ครับ จับฉลาก
จับให้หน่อยขอทีละชิ้นนะคะแล้วพี่บอกคนในนี้แล้ว
อ่า โอเค
เนี่ยเนี่ยผู้สาวทั้งหลายเนี่ยค่ะ
อืม
บอกว่าให้เตรียมคำถามหนึ่งคำถามจับได้ใครนะคะแล้วให้แหนมอ่านก่อน
อ่า
นะคะแล้วให้
อ่า
ใครก็ได้ที่ถูกจับเนี่ยนะคะมาถามแหนมหนึ่งหนึ่ง
ใครถูกจับ
โอเค
คำถามและให้แหนมตอบ
พูดพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะเนี่ย
ไม่รู้เรื่อง ไม่จะบอกว่าถามว่าวันนี้รู้สึกยังไงก็ ไม่ตอนนี้ไม่ตื่นเต้นเลยนะแต่ก่อนมางานวันนี้ขอบอกว่าโคตรตื่นเต้นไม่เคยรู้สึกอย่างนี้มาก่อนนานมากแล้ว
เออตอนแรกผมก็เห็นที่เขียนไว้นะที่พี่เขียนไว้อะ ก็ตื่นเต้น
อ๋อที่พี่ไปโพสต์บนวอลแหนมใช่ไหม
โพสต์ใน Facebook ไงบอกตื่นเต้นตื่นเต้น
เออ
ฮะแล้วนี่มีอะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะ
ไม่วันนี้วันนี้พี่ไปโพสต์
ไม่ใช่ ผมก็
วอลแหนมบอกว่าเออตื่นเต้นอะไร
เออว่าตื่นเต้น สองสามทีแล้วก็แบบเฮ้ยมันมีอะไรแปลกๆป่าวะพอผม
สองสามที
ไม่พี่
เดินเข้ามาผมเห็นสีผมพี่ผมก็โอเคแล้ว ผมรู้ว่าพี่ตื่นเต้นเรื่องอะไร
พี่พี่เป็นไม่พี่เป็นคนพูดจริงทำจริงไงบอกทุกคนไว้แล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะใส่วิกสีฟ้ามานะ
อืม
จัดก็ทำจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนจริงไงคนจริง
ผม
อ่าใช่ใช่บางคนจะใส่แว่นใส่ผูกโบสีฟ้าอย่างอื่นไม่ใส่มาเลย เข้างานนี้
ใส่อะไรนะ
พี่ก็รอดูอยู่ เงียบกริบเลยนะเงียบกริบเลยนะ
แล้วทำไมต้องสีฟ้า
ตัวเนี่ย อ้าวทำไมทำไมทำไมต้องสีฟ้า ชอบป่ะ
อ๋อชอบผมชอบสี turquoise สีฟ้า
พี่ถามว่าชอบพี่ไหม โอ้ยตายแล้วเดี๋ยวจะไปกันใหญ่เดี๋ยวจะไปกันเอากระป๋องมาเลยดีกว่านะคะเตรียมคำถามมาทุกคนแล้วให้คนละหนึ่งคำถามเท่านั้นสามอันนี้ขอเขย่าหน่อยขอเขย่าหน่อยโอ๊ยห้ามดูสิห้ามดูสิ
จับเลยป่ะครับ
จับเลยค่ะให้หนึ่งอันอุ๊ย ดูสิเจอความหล่อของรณเดชเข้าไปดอกไม้เหี่ยวในบัดดล มามา ได้ของใคร อุ๊อุ๊อุ๊
เอ่ย
อ่า มีความในใจอยู่ข้างหลังนะคะมีความในใจให้แหนมอ่านให้ฟังด้วยน้องเอ๋ยเชิญเลยค่ะ อ่านด้วยสิคะ
พี่แหนมขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ประสบความสำเร็จทุกเรื่อง แม่ขอบคุณมากนะครับ
อ่ามา รางวัลของอยู่บนโต๊ะนะคะขอใครเชิญรางวัลด้วยหนึ่งคนอ่ะน้องเอ๋ยค่ะเตรียมมาหรือยังเอ่ยว่าจะถามอะไร
ถามไปเลย น้องเอ๋ยมาจาก ตื่นเต้นตื่นเต้น
อ่าผม เอ้ยเมื่อกี้ที่บอกว่าน้องเอ๋ยมาจากเอ่อศรีสะเกษใช่ไหม
ศรีสะเก ษ
ไกลไหมฮะมาไงเนี่ย ไม่ถามเองเลยดีกว่า
นาจุ้ยไปรับนาจุ้ยไปรับ
นั่งนั่งรถนั่งรถมาใช่ไหมครับ นานไหมนานไหม คืนหนึ่ง
เอ้ยบอกไปเลย
อยากรู้ไงว่านั่งมานานไหม
กี่ชั่วโมง ไปนั่น
เอาไม่เป็นไรเอาเป็นว่าไกลแล้วกัน ครับ ก็รู้สึก ดีใจดีใจที่ เอามานี่ รู้จักพี่ครั้งแรกได้ไงครับ เอาล่ะฮะโอ้
หลานจะช่วยเอง
เพลงคุ้นๆ
เอาล่ะครับอ้าว แล้วให้ฉันดูแลเธอตอนนั้นยังไม่ยังไม่รู้ใช่ไหม
ยังไม่เกิดเรายังไม่
อะไรก่อนกันไม่กี่เดือนเอง จริงๆให้ฉันดูแลเธอปล่อยตอนผู้ใหญ่ลีใช่ไหมช่วงประมาณ เอ่อมิถุนาใช่ไหมฮะพฤษภามิถุนา คุณคุณน่าจะปล่อยสักประมาณตุลาพฤศจิกา
ชน ชน
ของสองปีที่แล้วนะ
ชน เอากล้องมาถ่ายให้เขาหน่อย
เอ้ยปีที่แล้วปีกว่า
เอากล้องที่น้องเอ๋ยมาถ่าย
ลุงแหนม
เฮ้ยมีคนเรียกผมน้าน้าอะไรไม่รู้ใน Facebook อะคนไหนอะ <laughs> น้าแหนมน้าแหนม เอาเหรอ
น้องเอ๋ยยืนน้องเอ๋ยยืนใกล้ๆหน่อย
น้องน้องเขิน
ครับ
สึนามิประมาณ เจ็ดจุดแปด ลิตรอยู่แถวๆนี้ เออนิ่งเงียบนิ่งเงียบมากเอาเหอะเอาเหอะช่วยเอาของรางวัลไปทีอ่าเดี๋ยวน้องก็จะเขินมาก
เอ้ย
อ่ามีหนึ่งอันนะคะให้ลุงแหนมช่วย
เฮ้ย นะไป
น้าแหนมน้าแหนมน้าแหนม
ช่วยมอบให้กับน้องเอ๋ยหน่อยอ่าดูก่อนดูก่อนก็ได้ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนลงจากสแตนนี้ก็เดี๋ยวเซ็นให้น้องเขานิดนึงแล้วกันนะคะ
โอ้โห
อยากได้เองละสิ
สั่งได้ค่ะ สั่งได้
พอแล้ว
น้องเอ๋ยน้องเอ๋ยรับ
น่ารักมากเลยอันนี้
รับเร็ว
ออเดอร์
ทำที่ไหนครับ
นี่ค่ะนี่
มาไกลกรุงเทพไม่มีไปทำนครสวรรค์
สั่งได้ เออ
อยากได้ละสิ
เก็บไว้เองดีกว่า โอ้
อ่ะโอเคโอเค สักภาพสักภาพ
อันนี้เราถ่ายที่ สี่สิบสองราศีนี่ใช่ไหมฮะ
อ่าใช่แล้วที่ว่ารถไฟชนกันอะไรเนี่ยจัดการดีอะไรนั่นน่ะประมาณนั้นน่ะ
เออ
นะคะ
เห็นนะทุกคนทายผิดหมดเห็นป่ะครับนะมันไม่ใช่เรื่องจริง
จริงๆแจกไว้คนละยี่สิบบาท
เฮ้ยเดี๋ยว
ทอง
เอ๊ะมันหมดไปยังนะสามอาทิตย์
แล้ว
ไม่มีผมอีกแล้วใช่ไหม อะไรนะ
ไม่มีเวลาดูงานยุ่งมาก ถูกไหมดังอ่ะ ดังอ่ะ อ่ะโอเค โอเค
ดีใจด้วยน้องเอ๋ย
เอ้ยเอ้ยมองกล้อง
นะ
อีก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 หนึ่งโอบอีกหนึ่งโอบอย่ากอดอย่ากอด
หน่อยสิ
มาไกลมาไกลให้ของให้ของอ่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณน้องเอ๋ยนะคะอ่ะมีอีกสองอันอีกสองอัน อันนี้ให้จับแล้วก็เดี๋ยวให้พี่พลาละกัน ฮะ
ฮะ
ไม่ใช่จับแล้วให้มา
อ๋อ
ลุ้นมาก ว้าว
หน้าตาคุ้นมากเลย
เธอชื่อ orphichamon
ว้าย